เนี่ยค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ต้องออกไปซื้อของค่ะ เตรียมทำขนมจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าไปซื้อที่ไหนบ้างค่ะ ในซอยนี้คือแหล่งรวมร้านเอ่อไทยค่ะ ร้านเอเชีย ก็มาหาซื้อในนี้ได้ค่ะ มีหลายร้านเลยค่ะ
นี่นะคะ นี่ก็คือร้านร้านไทยค่ะ ที่โคเปนเฮเกนที่ ที่มาซื้อพวกเออใบเตยของไทยต่างๆค่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าซื้ออะไรบ้าง
นี่ก็มาอีกร้านหนึ่งค่ะ ใกล้ๆกันชื่อว่าร้านอินโคค่ะ ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเหมือนไปไปซื้อของที่แมคโครค่ะ ก็ซื้อของทีละเยอะๆค่ะ ก็ก็จะมาซื้อที่นี่ร้านอาหารต่างๆ ก็จะมา ซื้อของที่นี่ค่ะ
คืออันนี้ทุเรียนทุเรียนแบบแบบลูกค่ะ แล้วแบบแช่แข็งมา อู้หู
ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าวันนี้ซื้ออะไรมาบ้างค่ะ
ค่ะก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้ไปซื้อของได้อะไรมามั่ง นี่ค่ะ ก็ ผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดค่ะ ในครัว แล้วก็ตัวนี้ กล่องใส่แซนด์วิชค่ะ ตัวนี้ก็นมข้นหวาน ก็เดี๋ยวมาดูในถุงนะคะว่ามีอะไรบ้างโอ้ อันนี้ไม่ใช้สำหรับขนมค่ะ มาม่า วุ้นเส้นสุกี้เอามาทานเองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ นมเขาเรียกว่านมข้นจืดค่ะค่ะคาร์เนชั่นใช้กับขนมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำตาลน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว พวกน้ำตาลมะพร้าวอะไรเงี้ยใช้กับขนมแล้วมันจะหอมดีค่ะแต่ราคามันก็จะสูงนิดนึงนี่ค่ะ แล้วก็อ่าตัวนี้ไม่ใช่ขนมนะคะ พริกน้ำเงี้ยว ตอนนี้ที่เมืองนอกก็หาซื้อของได้แบบง่ายมากอะไรก็นำเข้ามาขายหมดอันนี้ของลูกชาย ถั่วตัดก็มีมาดูนี่ค่ะในกล่องนี้มีอะไรบ้างมะพร้าวค่ะมะพร้าวน้ำหอม นี่ได้มาสองลูก แล้วก็ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม ก็คือมีให้ซื้อหมดนะคะที่ที่เมืองนอกก็นะคะราคาก็ตามนั้นเขาก็บวกค่าขนส่งอะไรมาอยู่แล้วภาษี อันนี้ค่ะใบเตยสดๆจากไทยเลยค่ะ นะคะที่นี่หน่อยก็คือก็ใช้ใบเตยสดๆเนี้ยค่ะแล้วก็ไปคั้นเอาน้ำผสมกับขนม ได้ใบเตยมา อ่ะอันนี้ของส่วนตัว เขาเรียกว่าอะไรคะเออ เขาเรียกว่าอะไรเออที่เอามาแกงกินนะคะ แล้วก็หมูยอแช่แข็ง ถั่วค่ะเอามาต้มค่ะ ถั่ว แล้วก็นี่ค่ะ อะไรนะคะเออ เออข่า แช่แข็งมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใบตองค่ะ ใบตองก็ส่งแบบแช่แข็งมานะคะ ใบตองแล้วก็ไข่ค่ะที่นี่จะเป็นไข่ไก่นะคะไข่เป็ดไม่มีหายากแล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันทอดก็
ค่ะ วันนี้ก็พาไปซื้อของที่โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ